มาที uh. the chip. The chip. Uh. ่อ้าวหนุ๊เออน้อยจะชิปเกะชิปใหญ่เก๋ชิปเออคุ้นหอมๆนะพี่น้องนะหนล็กใหญ่มีเออ่นี่ทุกคนโจมขึ้นมาเต็มกระซับมใหญ่เติมจะน้อยหลานไส้เฮ้าในใหญ่อี๊จะน้อยก็ได้พวกกินเพิ่มอี๊พี่น้องเนาะสบายดีเอฟซออดี เบืงนะำแต่แตกินลายบ้ากันยงไรอยู่นะพี่น้องทำาจอมหานเพิ่อมาขายมาแต่งพี่น้องเดอไปเบิ้งเนาะเบิ้งงินโ่คอยกได้นะมาดเอาเนาะมปบไม่เผยจะดองม่ใ้งนนนี่นแตงอรอันนี้แตงองี่องพ่ก็ื้นโตมาให้ม่กินแล้วกบเป็นกายนี่น่น่น่้เเอเว่

นะไอ้คันเตอรี่เพิ่นเอามะแตงสองหน่อยเนาะวันนี้กะมีพี่น้องทางบ้านจอมฮาดเพิ่นมาขายมาแต่งอีเลื่พี่น้องเนาะช่วงนี้มักแต่งกำลังเป็นนะน้ำบ่าเมาเมาไปชองชามน้อยเพิ่นได้นี่นราชี้น,น้อยเนาะ สบายดีทุกคนมาพบกับซ่องมีน้อยสาวผู้ไทยมื้อนี้ค่อยกส่สิ้อผาทุกคนมาเบิง่งห้าวเฮ็ดกะทิพี่น้องกะทิแต่งไทยบ้านจะมีเซียนมาแต่งกิ่งนะทุกคนเนาะตอนนี้เอ้ยคันธารีเพิ่นกำลังเฮ็ดกะทิมะแดงนะพี่น้องนะเดี๋ยวเอาไปเบิง่งทุกคนเนาะไม่ได้กินกะทิมาแต่งแต่เฮงแล้วนะพี่น้องนะปีนี้หาได้กินเป็นเทอร์เรมอิตเนาะมาแต่งก็เอาซื้อเพิ่นมาไปเอาไปมาแต่งข้าวแม่นทันซุกนะทุกคนเนาะเป็นในเรื่องนั้นกต่ติดตามฮับชมฮาบเบิ่งไปพร้อมเดียวเลยทุกคนเนาะ มาแต่งกับข้าซื้อนั้งทัทีบ้านจอมหาดเพื่อนไอ้ทยบ้านจอมหาดเพิ่นมาขายเนาะแถวบ้านจอมหาดเพิ่นมีไฮมีโซนหลายทุกคนเฮาวกะซื้อมากลน้อยไอ้ซิปพันเพื่อนไอ้ซิปพันกีบเนาะหรือยหนึ่งหมื่นกีบมาแล้วทุกคนเนาะเฮาซื้อมาแล้วกับข้ากะบ่มไว้สองสามขึ้นเพื่อนไอ้บ่มเพื่อนมันสุกแล้วเฮาวกะไม้กระทิกินนะทุกคนนะเฮาวกะซื้อกะทิกับซื้อน้ำตาลเนาะทุกคนเดี๋ยวไปเบิงนะเออคันธารีเฮาเฮ็ดยื่นไผ่อยู่ทางไหนเฮาขึ้น เพิ่อนๆคนนี่ทุกคนเอ้คันตาลีเฮากำลังใส่ในมักแต่งอ้ออยู่นะเฮากับผ้าเครื่องก็พี่น้องผ้ามาแต่งผ้าเครืงเลยนะแล้วเฮากับไส่เอาใน่มาเอ่อให้มันเกี้ยงพี่น้องเนาะเอาอ่ม่มาเลยนะทั้งในทนั้งนวดอ่่เป็นงามๆได้ประมาณน,นี้นะพี่น้องเนาะลายมะเติร์พี่น้องเอ้ยมือนี้สิได้กินมาที่กระเตะมือนี้สิได้กินกระที่มาแต่งแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะไม่ได้กินแต่เฮิงเลย เยอะแหงเลยแต่ละแซบเลยทางบ้านจะมีแม่นได้กินตามฤดูพี่น้องฤดูเฮ็ดไฮอะไรแมันได้กินนะแามแรงกับบอยักมีปั้นเลือพี่น้องนเนาะแล้วกับซ้อยเอ็ดเป็นพิงเป็นพิงแ้วกับ้อยพี่น้องซ้อยซื้อกับซ้ำเนาะ เ็ดตามนี้เลยพี่น้องเลยตอนนี้แกแม่นเป็นตอนแรงๆพี่น้องเออยเนจากกำลังเยอะคัมประมาณห้าโมงพี่น้องชี้บ่งห้าโมงเนาะมื้อนี้กะบรรยากาศยามแรงๆยี่เพ่นาแต่อากาศดีพี่น้องเนาะคือมื้อจักน้อยนะ แล้วบางที่เอ้ยคันดารี่เขาลอบมาเต่งเดี๋ยวจะมีสิเกอเป็ดน้อยก่อนอยูล้องเนาะนี่เพื่อนอันนี้เป็ดน้อยจะมีนะนั่นคือเกือเขาเปลี่ยนประชมกับอา,าหารเพื่องมันจะร่างขึ้นเยอะแยะเลยทุกคน ตอนนี้จะมีกำลังนึ่งข้าวเป็นหออกะข้าวกะน่าจะชุกแล้วนะพี่งๆน่าหนึ่งเหิงเติบแล้วนะส่วนหม้อตัวน,นี้ก็เป็นหม้อต้มน้ำไม้กะซะพอหาหน่อไม้มาเวทนี้ก็เลยต้มไว้พี่น้องเนาะสีกินกับแจ้วพี่น้องเลยตอนนี้ก็ข้าวชุกแล้วนะทุกคนในจะมีสีใส่ข้าวกันนะนนเป็นอุปกรณ์ที่จะมีสีใส่ข้าวแล้วทุกคนเนาะ นี่ว่าไปขอรูปไปนะโอ ม,มันฮอนอยู่บนนอนเดี๋ยววี่ให้มันเย็นๆนะจังไรอันนี้เป็นติปเข่าพี่น้องเขากับห้องเนาะมีเพ่อยังห้องมีเพ่อเข้าติศ Ciao. ข้าวซอยข้าวแล้วก็วี่ให้มันเย็นเพียงหลังจาก,าน,กนั้นข้าก็เฮ้าติ๊บเนาะติ๊บข้าวก็จะมีกระติ๊บง่ๆ,ๆเลยนะทุกคนนะเฮาก็ไม่กระด่ามที่ใส่ข้าสวสอยแบบนี้เลยเพียงหลังจากโจมเ้าติ๊บข้าวเลยเนาะนี่ทุกคนใส่ข้าวแล้วเรียบร้อยปิดฝาไว้จ้านี่ทุกคนจาวสาตาเพื่อนกับมาเฮ็ดกะทิดำเดียวนะทุกคนนะ ทีมงานเขาก็เพิ่มมาแล้วแล้วไงจะได้กินไงเลยพี่น้องเอ้ยอนี่ทุกคนอันนี้เป็น,นไนมักแตงนาะเราสามารถเอาไปปลูกต่อได้เลยพี่น้องเอ้ยแตะไว้ือมันแห้งแล้วก็ไปปลูกต่อเนาะมาเด้อพี่น้องเด้อมากินกะทิน้ำแซลมี่แซลมเนตตาแล้วก็เอ้ยคนตารี่ห้อมือนี้ทีมงานเฮ็ดอันนี้เนาะทีมอันทีมงานกินยังบ่ทันมาน,น้อยรันะ่ đi phục mò nướng, con đang điều nằm hiên Phục mò nướng leo cả mà kháng mò nằm cứ lấy bị đau Hãy subscribe cho นี่คางหมอนาไว้แล้วเรียบร้อยเดี๋ยวจะมีสิไปซื้อกะทิครับน้ําตาลมาอีกก้อนนอพี่น้องกะทิมาแต่งข้ามือน,นี้กับวัตถุดิบสําคัญกับน้ําตาลกะทิแล้วกัมาแต่งพี่น้องมแต่ชามย่างนี่นะเฮ็ดวันนี้นะนี่พี่น้องหอมซอยซอยภาษาลาวเอิญแต่งกิ่งพังภาษาไทายเอิญแต่งไทยนะทุกคนแต่งธรรมชาสตร์นะนี่แต่งยู่ให้ย,ยูศวนพี่น้องเาแต่งจากธรรมศาสตร์น้าบ่ได ใส่สารเคมีบ่มีสารพิษพี่น้องเอ้ยเห้าปีต่างต่างกับพี่ก่อนเนาะสามีก็สิไปซื้ออยู่บอลฮันไข่เคิ้งบอลเก้าที่จะมีไปจี้ห้าก้อนไนด้แน,น้นทุกคนเนาะจักวัดราคา,าขึ้นเรื่อยมีจักทุกคนเอ้ยเงินบาทก็ขึ้นอยู่เรื่อยๆพี่น้องเนาะจักวัดราคาของก็ขึ้นอีเรื่อมีจกักทางบ้านจะมีแม่นเคิ้งขึ้นตลอดพี่น้องฮันก็นอยู่ฮันพี่น้องทางซีแยกใกล้กับเพื่นอนสามีเลยเนาะ ตอนแรกๆแ,แม่นอากาศดีพี่น้องแดดมีฮ้อนตอนกลางเวรนี่แม่นแดดมฮ้อนเอาพี่น้องเราทางบ้านนะมีนะฝนกะมือตกมือมีตกพี่น้องไอ้เนาะช่วงกลางนี่ฝนมีตกเลยฝนหากตกสองสามมื้อนี่แหละทุกคนบางคนกลำลังนัน่งมีทัดลแล้วจะมีแม่นแล้วแล้วเนาะเอามาทางในห้างก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะทุกคนนะก็มีคนมาซื้อเครื่องลายเยู่เนาะ mình à cái đẹp đó đẹp không? Phải đẹp con mẹ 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 con คนได้มาแล้วน้ำตาลเชาห้ากระทิเชาสองพอดีเป็นสี่สิบเจ็ดพี่น้องเนาะใจไปเซ็นนึงเลยเงินมาห้าสิบสามพันเบิดไปสี่หมื่นเจ็ดทุกคนสองยางใจนักเติบขันเป็นมือก้อนน้ำตาลกระทงสิบพันกระทิกระทงเจ็ดแปดพันพี่น้องเออเมื่อแต่หมื่นปลายเมื่อแต่สิบายพันพี่น้องเดี๋ยวนี้เมื่อตั้งสี่สิบใบพันเลยนะทุกคนนะ แพงสั่เลิกกัซื้อพี่น้องเอ้ยอยากกินเนาะเฮ็ดเองบ่เป็นพี่น้องเอ้มิเตอร์ซื้อกับซื้อนะมา,อมาแล้วจ้ามืดสี่หมื่นเจ็ดพัดได้เอาเลยนะเอาอันน้ำตาลชาหากะทิชาสองอตัวน,นี้ก็ซอยเป็นต้นก็นเยอะแล้วนะทุกคนนะได้เต็มกระซามหรือเนาะ เป็นแต่แซ่บเป็น้องหอมซอยๆมาเด้อพี่น้องเด้อยังไม่ทันแล้วทุกคนส้วนก้อนแล้วเนาะยันมาไม่ทันได้มืดก้อนได้ดักมาตู๋สองก้อนวันนี้น้องรีอันนี้เป็นเปิ้ลเปิ้ลมักแดงบ้างค่ะไปเทิร์นเปอดไก่บ้างได้ไงเมื้อกี้คือเป็ดไก่แล้วเมื่อเช้าเนี่คือตอนแรกมาห่อเทิร์ดแล้วเากับป้าให้เอื้อคันธีกับสาไส้แตกเป็นเฮ็ดแล้วทุกคนน่ะเดี๋ยวเราก็รอนทากินนะหลังจากที่ต้มน้ำซุปแล้วเพิ่งใส่กะทิ รอให้น้ำกะทิน้ำตาลเย็นแล้วก็เท่ากัใส่มะตงลงไปเลยพี่น้องเนาะท้าเบิง้งทา้าลอ่อทากินไปพร้อมเดียวพี่น้องแกขึ้เยอะเอาทุกคนพอไม่ได้กินแต่หึงเลยนะจะมีกฤสีเปหากเก็บดอกไม้ก็พี่น้องเราชีแต่งขาดมือน้บันซินนะมือนี้เป็นวันพระกสีหาดอกไม้มาแต่งข,ดขาดทุกคนเนาะนี่พี่น้องกบกดอกไม้ของห้าว็อยุ่ในเฮือนเลยนะอันนี้น่าจะเป็นดอกพุดธพี่น้องดอกน้อยนี่เนาะ พี่น้องดอกไหมคาก็เอาพ่อเรียบร้อยแล้วสิปลายคู่อันนี้เป็ดป่านก้อนๆพี่น้องหน่อยใ่ญ่เติบแล้วนะเบิ้งพี่น้องมูดฝนมาแล้วฝนตกแล้วทุกคนฝนตกแล้วฝนตกแล้วเดี๋ยวใส่น้ำตาลก่อนพี่น้องบัดนี้ต้มน้ำตาลให้มันละลายพี่น้องกับกะทิให้มันซุกเนาะ ทางนี้ไม่เอ้กันทัรีเพิ่นกำลังตัดดินเฮ็ดสีแกงกินแหงไปเนาะเมื่อแรกนี่กินแกงเฮ็ดเฮ็ดนั่งฟ้าเนาะม,มักแตงของเฮทาลายเติบเราทุกคนเฮาก็ต้มน้ำเซ็ตกะทิเนาะเอาเกลือมาใสาน่น้อยหนึ่งเดี๋ยวมันจีจางเนาะเป็ด ม,มาต้มนองไม้ก็ต้มได้ร่อยพี่น้องเพราะมันจืดปุ๋ยนะแต่มันยากขมนี่ทุกคนฝนตกมาว่าแต่ใบยังบอรันแห้งเนาะ มืดไป่อยใส่น้ำตาลก็เคี่ยวเคี้ยวน้ำตาลละลายไปแล้วก็ใส่กะทิลงไปนะ โอเูโอเดี่ยวไปล้างอ,อก็ได้ <c oughs> น่าเหลืองใหญ่นี่จะามาแตะเขาเต็มกระชากเลยโอ้ยมีเออไงกูได้ทีแล้วก็ปลปุกลูกปลาให้มันเย็นไปน้อง <c oughs> ก่อนเขาสีไทรมาแตะเขาต้องให้มันเย็นก่อนเนาะ ฝนกับตกเฮ็ดล no hey ินอะไรตกวคาวเดียนุ่งหญ้าแล้วเนาะเช่าโตกะแล้วนะตกพอแต่ซุปในหนึ่งพี่น้องเอ้ยฝนก็ได้ดันใช่ฮะตื่นนอนพี่น้องเลยเฮ้ยฮะฮะยิ้มมาแต่ไก่ เฮ้ยเฮ้ยโอเคเออลานไซก็กำลังเป็นตาจังางก็เลยนะเหลียววงปิดน,น้อยอยู่ปิดน้อยกำลังกินอาหารหลานไซคนหล่อนี่นี่ทุกคนโจมขึ้นมาเต็มกะระซ่าแงยเติบหลายคนกินพี่น้องปิดน,น้อาก็เลยเฮ็ดลายจังน้อยนะ จะน้อยหลานไส้เขานี่ง่ายอีกจะน้อยก็ได้พวกกินเพิ่มอีกี่น้องเนาะตอนนี้แม่นหาก็ได้พวกเดินไปเจ็ดเดินได้ี่น้องเนาะว้าว,วยังไม่<า>ทันเป็นแปดล้นลานบาทเป็นของตัวเองมาวัยยี่สิบปีว้าวก็ยังไม่ทันเป็นแค่ว่ายังไม่ทันอ้อีอ่น้องเลยอ่ทักทายสบายดีเอฟซีสบายดีสบายดีสบายดีเอฟซีฝากก็ไลก์ก็แชร์ก็ติดตามในได้ทุกคนเด้อ ก็ได้เงินซื้อขนมให้บ้าหำน้อยนั่นแหละเนาะก็ได้เงินซื้อข้าวเนาะถ้าคุ้นกำลังเฮ็ดนังนะพี่น้องนังยังบ่ทันเทงยังเงี้ยงพุ่นเงี้ยงพีอยู่เนาะยังไม่ทันคาดนะทุกคนนะกำลังเฮ็ดนังหลานชายก็คิดดื้อคิดดื้อเนาะ ปบกนงมาแล้วก็โคนวีให้มันเย็นไว้หน่อยเมฆโคพากรนไปแก้โซ่แล้วก็เงี้ยอ่ะอนตอนแบบนี้ฮะมันว่ามีเป็น,น,นแนนอนอนอน้องันเงี้ยแล้วได้ขนาดมัดูืนแบบนี้แต่มันนอนเรนสบายและง่ายนะเริ่มเป็นผู้บ่าวน้อยแล้วได้นี่ได้ด ก็ที่จกน้อยพี่น้องหอมหอมมาพี่น้องเดียวจสมีซิมก้อนมูเนาะรสชาติจะเป็นเนื้อเลยเนาะอร่อยหรือเปล่าหอมหอมนะพี่น้องนะใชได้อยู่เลยมามามาเร่อยเลย โอเคแล้วนะทุกคนวันนี้กะทอกกะทิลงไปใส่กระซ้ามมักแตงเลยเพ่น,น,นางขึ้นมาแน่แนเลยลได้อโอ้โหตั้งข้ามหอมของมาแตงหอมของกะทิเพิ่มความหวานนิด,น,ดนิดด้วยน้ำตาล มามาพี่น้องผู้เริ่เคยกินมีเอาตะโพกไว้จะจามาเอากระตุกจ้านี้ไปอัดจะจ้ามไหมแต่งกระตุก<อ>เรียบร้อย,<ล>ยพี่น้องเอาได้ไหมน่ะเอาหมดไม่หรอ,อยา่ยายา่ยายา่า <G ül üyor> หลานชายเฮาอย่างทวยมาทวยกะทิเรน้องอนะไรเนาะ น้ำได้ีไมด้ำลไมก็ได้ผันใดผันใดก็ลเงี้ยคือวิดีโอที่เห็นไม่ได้วันีเม่ได้งง่ยคออ้นใดข้อที่คือพนกูบข้อที่พเฮ็ดจำเาเราแต่ว่าแม่ว่าลุมันง่ายได้ยะฮักกอนเลุน้อยนและบมาวนรเ็รองใม่ ักเต็มซีถ้วยใ่ญ่แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะยูกระชามกันยังหลายอยู่เลยมาเลยี่น้องดูแล้วไล้ปแบนี้ได้นี่ทุกคนมามามาลงมือจะมีกินก้อนแล้วนะทุกคนนะมาเด้อได้ยั่น้ยนทีมงานเนาะ มาม่าพี่น้องแล้วเราทีมงานเรากับมาาลายแล้วเนาะยังน้องชายบุญมีก็พอแล้วกับน้าบ้านยังไม่ทันมาเขาก็กินก้อนเนาะเาแบกไม้ให้เขาแล้วนะคือวับแซมกับยังลาย บ่หำแล้วน้อยเาเขาม่ก็กินน้ำชางอยู่แล้วน้อยนึงดบอเม้น hmm. วัน en uh, ี้เยอะกินยอกินอยูเดียวนะช่ยเมื่อตน้งไปตักมาเพิ่มอีกทยหนึ่งโอไอ้ยหมดเอ้ยออไอติดมาบ้านหมดนมาบอกมาตัวเมื่อ้ามื่อโู้พ่อ พอหากมานีมากิเนี่นะ่ไมากินน้ำเรากินน้ำแราเนาะพอมาดื่มอะกินอรบังอะนะต่กินลายอะไรนะโอ้กินในตุ้ยคอเลยเขาเออะไรอัไรเขาเออาพี่น้องมากินต้มหวานอย่างงเนาะหวานหวานแตง

ตอนนี้กะทิของเห้ากะเฮ็ดแล้วกินแล้วกินอีกมาแล้วทุกคนมามาครนี้สามีกับชิด้จ้คลิปลงเพลงนี้นะเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในราทุกคนแล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้าทุกคนบ๊ายบาย